วันนี้เราจะมาทำกับดักจับโจรกัน เหยื่อของเราก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือนางมะม่วงสายลับที่ชอบไปขโมยผลชาวบ้านนี่แหละค่ะ เห็นมาด้อมด้อมมองมองสักพักละ คิดว่าฉันไม่อยู่ละสิ และวันนี้ป้าแดงก็จะทำการวางกับดักโดยการใช้ผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดในกระเป๋าป้าแดง แล้วล่อให้เหยื่อของเราเนี่ยมาขโมย เป็นไงไปดู
สวนป้าแดงมีอะไรบ้างนะ เจ้าของสวนไม่อยู่อย่างนี้ เสร็จมะม่วงสายลับแน่ แล้วทำไมมันไม่เห็นราคาเลยวะ ราคามันอยู่ตรงไหนเราจะขโมยได้ยังไงอะไม่เห็นราคา
<laughs> ทีนี้แหละเสร็จแน่ เข้ามาสิจ๊ะมะม่วงสายลับ เข้ามาสิ ฮันแน่คิดจะทำอะไรจะขโมยอีกแล้วละสิ แบบนี้ต้องโดนผีตานีหลอกหลอก โดนแน่ผีตานีจะหลอกคุณถึงบ้านจะไปไหนล่ะมะม่วงสายลับกลับมานี่นะไปอยู่กับตางตานีดีกว่า หนูอยากได้ผลใหญ่ๆเหมือนป้าแดงแต่หนูไม่มีทำไงดีคะ ไม่ต้องเสียใจไป ให้ดีดิฉับเขาดามใจให้นะคะ บอกเลยว่ามีครบควินบีแมงปอและคูนดิสโก้บีหรือคิสเนะก็มี หรืออยากกินผลไม้อิ่มท้องสถานะล้านแปดก็จัดไปจุกๆ ไม่มีอกหักแน่นอน อย่ารอช้าเลยไปตามโลด